เมื่อใดพวกคนลาวไม่ได้สร้างเมืองศรีโคตบูรณ์ให้รุ่งเรือง เวียงจันทน์ก็รุ่งเรืองไม่ได้ และขอให้เมืองลาวนี้รุ่งเรืองเท่าช้างพับหู งูแลบลิ้นเท่านั้น นี่คือคำสาปแช่งจากพระเจ้าศรีโคตตะบอง คลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อความแตกแยกระหว่างชาติพันธุ์แต่อย่างใด เพียงแต่อยากตีแผ่เรื่องราวของพญาศรีโคตตะบอง ตำนานอ้างอิงประวัติศาสตร์ลาวและอีสาน ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งทุกข์ยาก และมีลูกชายชื่อว่าท้าวศรีซึ่งเป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง แต่ด้วยครอบครัวทุกข์ยากทางพ่อแม่จึงได้นำท้าวศรีคนนี้ตอนวัย10 ขวบไปบวชที่วัด พออายุ 15 ปีก็ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาส จากนั้นพ่อแม่ที่แก่แล้วจึงนำท้าวเชียงศรีคนนี้ไปทำงานอยู่ที่เรือนพญาหน้าที่ของท้าวเชียงศรีคนนี้คือตัดหญ้าเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าและไปเก็บน้ำมันยางมาทำกระบองไว้จุดไฟ บางมื้อบางวันท้าวเชียงศรีคนนี้ก็ได้ออกไปกับเพื่อนๆเพื่อไปเอาฟืนแล้วก็ไปเอายาง แต่เนื่องจากรูปลักษณะภายนอกท้าวเชียงศรีเป็นคนบอบบาง เพื่อนๆจึงสงสารเลยให้เป็นคนทำกับข้าวรอเพื่อนๆอยู่กลางป่านั่นเอง ท้าวเชียงศรีได้ออกไปกับขบวนตัดไม้เก็บไม้ในป่าหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็จะเป็นผู้หาอาหารนึ่งข้าวให้เพื่อนๆ มีอยู่วันหนึ่งขณะที่เชียงศรีกำลังทำกับข้าวนึ่งข้าวตามปกติ ปรากฏว่าข้าวเพิ่งสุก ขณะนั้นท้าวเชียงศรีไม่มีไม้มาคนข้าวที่ทำให้ข้าวเย็นลง จึงได้มองไปเห็นต้นไม้ที่ถูกตัดแล้ว ต้นใหญ่ตอดำขนาด3 คนโอบ พอท้าวเชียงศรีเห็นเช่นนั้น ก็กลัวข้าวจะสุก ก็เลยไปเอาไม้ที่ต้นไม้ต้นนั้นมา ปรากฏว่าพอไปเอากิ่งไม้มาคนข้าวทำให้ข้าวส่วนที่โดนไม้ตัวนี้คนกลายเป็นสีดำ หลังจากข้าวออกเป็นสีดำเชียงศรีคิดได้ว่าข้าวจะไม่พอกิน เพราะว่าส่วนที่ดำก็มากโขอยู่ จึงได้แบ่งข้าวตัวนั้นออกมาเพื่อกินคนเดียว ตอนแรกว่าจะเอาไปทิ้ง แต่กลัวว่าถ้าท้าวเชียงศรีไปกินส่วนที่ดีกับเพื่อน กลัวว่าเพื่อนๆไม่พอกิน ท้าวเชียงศรีจึงตัดสินใจกินข้าวดำปั้นนั้น พอท้าวเชียงศรีกินข้าวดำปั้นนั้นก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลังวังชาอย่างน่าแปลกประหลาดจึงลองเอาไม้ด้ามเท่าแขนนั้นมาหักดูปรากฏว่าหักไม้ได้โดยง่ายจากนั้นก็ลองผลักลำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่บ้างต้นไม้ก็ล้มอย่างง่ายดายท้าวเชียงศรีดีใจมากลองดึงกิ่งยุงขนาดใหญ่ลงมาลำต้นยุงก็อ่อนลงมาตาม หลังจากที่ท้าวเชียงศรีรู้แล้วว่าตัวเองมีกำลังวังชาจึงคิดอยากหยอกเพื่อนที่ไปตัดไม้และไปหายางยังไม่กลับเข้ามา ท้าวเชียงศรีรู้สึกสนุกเช่นนั้นก็เลยไปที่ต้นยางต้นหนึ่งแล้วก็โน้มกิ่งยางต้นใหญ่ลงมาแล้วก็เอากล่องข้าวห้อยไว้ที่ปลายต้นยาง จากนั้นท้าวเชียงศรีก็นั่งรอเพื่อนๆพอเพื่อนพากันหาไม้ยางกลับมาและหาบน้ำมันยางกลับมาแล้วก็เตรียมตัวกินข้าวท้าวเชียงศรีแต่งอาหารแต่ไม่มีติบข้าวที่ทุกคนเคยกินส่วนท้าวเชียงศรีตอนนั้นหัวเราะชี้มือไปที่ปลายยุงทุกคนมองขึ้นไปตามมือที่ท้าวเชียงศรีชี้ปรากฏว่าเห็นกระติบข้าวห้อยอยู่ที่ปลายยางก็ตกใจ ในขณะที่หมู่คนทั้งตกใจทั้งแปลกใจอยู่นั้นท้าวเชียงศรีก็ใช้มือโน้มกิ่งยางลงมาจนถึงปลายดินแล้วจับเอากระติบข้าวมาให้เพื่อนกิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่อของเชียงศรีก็ดังไปทั่วเมืองจนทำให้พญาสนอกสนใจพญาได้พาเชียงศรีไปคล้องช้างด้วยพอเห็นช้างป่าท้าวเชียงศรีก็ออกไปจับช้างมามอบให้พญาโดยง่ายจนพญาคิดว่าท้าวเชียงศรีไม่ใช่คนธรรมดาจึงนำเอาเรื่องนี้ไปทูลพระเจ้าแผ่นดินอยู่ที่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่มีฝูงช้างกำลังบุกเข้าทำลายเมืองเวียงจันทร์อยู่พอดีช้างมีหลายตัวออกอาละวาดทำให้ประชาชนเดือดร้อนท้าวเชียงศรีจึงขันอาสาไปปราบช้าง แต่ก่อนจะขึ้นไปเวียงจันทร์ท้าวเชียงศรีได้เข้าป่าไปเอากิ่งไม้ที่เหลือจากต้นไม้ดำต้นนั้นมาทำเป็นกระบองเป็นอาวุธประจำกาย ท้าวเชียงศรีสู้กับช้างนับล้านตัวอยู่นครเวียงจันทร์เสียงฟาดค้อนของท้าวเชียงศรีฟาดใส่หัวช้างดังปานภูเขาถล่มปานฟ้าร้องเมื่อถูกช้างตัวใดก็กระเด็นกระดอนไปคนละทางจ่าฝูงของช้างที่อาละวาดอยู่นั้นจึงสั่งให้ช้างทั้งหมดหยุดแล้วหัวหน้าฝูงช้างจึงเข้าสู้กับท้าวเชียงศรี3 วัน 3 คืนหัวหน้าช้างจึงตายแล้วพวกช้างที่เหลือก็แตกเข้าป่าไม่ได้ออกมาอาละวาดบ้านเมืองอีกพระเจ้าแผ่นดินเวียงจันทร์พอใจกับความสามารถและความเก่งของท้าวเชียงศรีจึงยกลูกสาวให้และแต่งงานกับท้าวเชียงศรีเป็นพญาศรีโคตตะบองทั้งมอบเมืองที่ท้าวเชียงศรีอยู่ให้เป็นเมืองศรีโคตตะบอง เมื่อพญาคนเก่าถูกปลดจากอำนาจก็มีความเสียใจแล้วก็เกิดความอาฆาตผูกพยาบาทต่อพญาศรีโคตตะบองมาก จึงขึ้นไปเวียงจันทร์ปลุกระดมหมู่คนที่เคยเป็นพญาด้วยกันว่าเดี๋ยวนี้พญาศรีโคตตะบองอ้างว่าเป็นผู้เก่งกล้าจึงแอบฝึกกำลังเพื่อจะขึ้นมาตีเอาเมืองพ่อตาอยู่เวียงจันทร์ เมื่อเรื่องนี้เข้าไปถึงหูพระเจ้าแผ่นดินเวียงจันทร์จึงเกิดความกลัวจึงเรียกลูกสาวที่เป็นมเหสีของพญาศรีโคตตะบองขึ้นไปปรึกษาเพื่อเอาใจพญาศรีโคตตะบองพระเจ้าแผ่นดินเวียงจันทร์จึงเปลี่ยนชื่อนครหลวงเวียงจันทร์มาเป็นนครล้านช้างเวียงจันทร์เพราะลูกเขยปราบช้างได้หลายล้านตัวพอมเหสีกลับมาอยู่กับพญาศรีโคตตะบองก็มีแต่ถามว่าพญาศรีโคตตะบองเก่งกล้าสามารถมากไม่รู้ว่ามีจุดอ่อนตรงไหนบ้างเพราะนางจะเป็นผู้เฝ้าระวังภัยให้พญาศรีโคตตะบองบอกว่า ตัวเรานี้ไม่มีอันใดจะทำลายให้ตายได้ปืนผาหน้าไม้ฟืนไฟ หรือเอาไปจมน้ำก็ทำให้ตายไม่ได้เว้นเสียแต่ว่าจะเอาเข้ารูเก่าหลังจากพระมเหสีได้ยินเช่นนั้นแล้วพระนางเขียวค่อมจึงรีบขึ้นไปกราบทูลให้บิดาทรงทราบพระเจ้าแผ่นดินล้านช้างเวียงจันทร์จึงแต่งให้เสนาอำมาตย์ไปทำค่ายกลดักรออยู่ที่ห้องถ่ายหนักของพญาศรีโคตตะบองหลังจากตะเตรียมแผนการดีแล้วก็ได้อัญเชิญลูกเขยคือพญาศรีโคตตะบองขึ้นไปเยี่ยมทั้งจัดห้องนอนห้องกินห้องถ่ายพิเศษให้ ตอนเช้าพญาศรีโคตตะบองเข้าห้องถ่ายหนักด้วยความไม่ระวังโดนหอกแหลมทิ่มแทงเข้ามาที่รูทวารก่อนพญาศรีโคตตะบองจะขาดใจตายก็ได้สาปแช่งเอาไว้ว่าเมื่อใดพวกคนลาวไม่ได้สร้างเมืองศรีโคตตะบองให้รุ่งเรืองเวียงจันทร์ก็รุ่งเรืองไม่ได้และขอให้เมืองลาวนี้รุ่งเรืองเท่าช้างพับหูงูแลบลิ้นเท่านั้นจากนั้นพญาศรีโคตตะบองก็ขาดใจตายแล้วเสนาอมาตย์จึงนำศพของพญาศรีโคตตะบองล่องแพลงไปที่เมืองศรีโคตเพื่อทำการเผา คำที่ว่าเมืองศรีโคตตะบูนคนลาวอยู่ฝั่งซ้ายเรียกเมืองศรีโคตตะบองก็เพราะระลึกถึงท้าวเชียงศรีสามัญชนคนธรรมดาที่มีแต่ความสามารถเก่งกล้าเหนือคนจนได้เป็นพญาและมีค้อนตะบองเพชรเป็นอาวุธส่วนคนลาวอยู่ฝั่งขวาก็เรียกว่าเมืองศรีโคตก็เพราะระลึกถึงบุญคุณส่วนคำว่าตะบูนก็เพราะที่ตั้งของเมืองอยู่ที่น้ำหินบูน สำหรับเรื่องราวศรีโคตตะบองที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่เป็นนิทานปรัมปรากล่าวต่อกันมาไม่ใช่ประวัติศาสตร์และไม่มีอยู่ในพงศาวดารลาวหลังจากนั้นเป็นต้นมาชาวศรีโคตตะบองจึงได้พร้อมเพรียงกันสร้างพระธาตุศรีโคตตะบองขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพระยาศรีโคตตะบองจนถึงทุกวันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเฮือน สตอรี่ ช่องนี้มีสาระ